วันนี้น้องตั๊กจะพามาพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ BCK ค่ะ นั่นก็คือพี่ขวัญค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับพี่ขวัญได้เลยค่ะ ว่าพี่ขวัญมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เรียนเชิญพบกับพี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนที่พี่ขวัญจะมาพบกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท BCK เนี่ยค่ะ พี่ขวัญมีปัญหาเรื่องอะไรคะ
ก็รู้สึกว่ามันมันปวดใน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 เนี่ยในในเอวแล้วก็ลงสะโพกแล้วก็ลงขารู้สึกว่ามันมันปวดแล้วก็เดินมันชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันจะคันตามตามตามเนื้อนะแล้วก็พอหลังจากทานไปแค่เอ่อกล่องกว่าๆเนี่ยประมาณกล่องครึ่งก็รู้สึกว่าอาการตรงเนี้ยก็จะหายดีขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่า
ค่ะเขาพี่เขามีปัญหาในเรื่องของ ปวดบั้นเอวนะคะ ปวดสะเอวแล้วก็ไปถึงช่วงขานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคันบริเวณที่ผิวหนังนะคะ ตรงนี้เมื่อได้ทานของผลิตภัณฑ์ของบริษัท BCK ก็คือไรซีนาโกของเรานะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นไปในหนึ่งกล่องค่ะนะคะ แล้วพี่ขวัญมีความรู้สึกว่าจะทานต่อไหมคะ
ก็ทานของค่ะ
ค่ะ แล้วบอกเรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านได้รับรู้กันต่อไปนะคะนะคะ
ค่ะ
เป็นการบอกบุญไปด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เรื่องราวดีๆของบริษัท BCK นะคะขอขอมอบให้กับทุกท่านเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ